สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ซีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวแปลกๆบ่พี่ซีหล้าน้อยรู้สึกว่าตาตูบเนาะ
บ่ทำไม
มื้อนี้พาพี่ซีตื่นมาเอาบุญเพราะว่า พวกเราจะเฮ็ดพาข้าวทิพย์พี่ซี เฮ็ดไปวัดหกพาตอนนี้กำลังพากันหาก แนวกินก็คือมีหลายเยื่องเลยนี่ ตัวนี้ พากันเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ซีเบิ่งซ้ำ กำลังสิตักแนวกินใส่พาข้าว
โอ้ยไปถือขี้ไก่ไปถือขี้ไก่
ว้าอันนี้ต้มไก่พี่ซี
ยากเนาะ
ยังร้อนๆอยู่เนาะ ตักไว้ก็คือจะมันบ่ทันได้ฟ้าวแพ็คตัวนี้นะ
เออ
ต้มไก่ใส่ตัวนี้ว่ะหรือว่าใส่เห็ดปวกเห็ดก่อน
อืมใช่ตัวนั้นแหละ
ตัวใหญ่นั่นแหละ ซิกเนเจอร์
ซิกเนเจอร์
ไก่บักขาว
ไก่ไอ้ขาวต้มไปวัด
อีพ่อบักเขาสวนดุๆอ่ะนะเอามันมาต้ม
พ่อบอกเอาตัวอันข้าวสวนดูๆมาต้มนะแต่เบิ่งแล้วเป็นไก่อ้ายได้ข้าวสวนนะนะ
ถือไว้ ช่วงนี้
เอา เชฟที่บ่ว่าอย่างไร
เรื่องอะไรนี้ เอาละ
ต้มผักเหรอ
เอาไปเลยจ้าไปเป็นซิอ่ะ
อะไรอีก
บ่ได้มันโอ้ เราบ่ได้จับโทรศัพท์เลย
ต้มไก่ถ้วยที่สองจ้า
บอกมาช่วย
จากถ้วยที่สามหมดแล้ว
เกลือเกลือเกลือไก่
ตักถ้วยที่สามเบิดแล้ว
เนี่ยมันคือตัวหน่อยเฮ็ด
แบ่งตอนใส่มันพอๆกัน
แนวกินของเราก็คือมีทั้งเบิดเก้าเยื่อง พี เอฟ ซี เก้าอย่างค่ะแหละ โอ้ย
ตัว
อันหน้าตาของคนนั้นนอนนั่น
บ่
ตาตูบนอนนั่น นอนสี่ชั่วโมง พี เอฟ ซี
ให้ให้ประตูกับร้าน ร้านแล้วกินให้ประตูกับร้านแน่ร้านเอาแล้วยังแต่ประตูจงไว้ประตูนี่
ว้าวแบ่งกันได้ตัวแซ่บเลย
ของไก่มาได้เนาะ
ฮะ ได้ยัง
เอามาเอียงใส่นะ
มันลิ้นปีก็ต้องตักใส่ไหมเอาใส่
เอาว่ะ ให้มันตัก
ใส่ได้ไม่ลูกโดด
ตักหัว
ประตูไม่ลูกโดดได้มาตะลิงปิง
แล้วมันคางเจ็บ
ยังยังเนาะบัดนี้
ยังเอียงเลย
ตัวนี้หนึ่งบ่มีจะได้ เลือกแพ็คเลย
แพ็คเลย เลือกตอนงามๆพวกตอนดูขาง
โอ้ย
จุดเหนียว
อาบน้ำแล้วเด้
เป็นไผ
เจ้าเพื่อน
ไผ มาไผรถเอ้ยรถน้องไม่ได้ไปเด้อ ยังเราไปแล้วเราอาบน้ำแต่ว่าเราคงเสียใจเอาตัวใหญ่ในตะเกียบ ไม่คนนั้นไป เอาตัวใหญ่เขาเนี่ย เจียวครบแล้วมันเจียวสุกเดี๋ยวคนแขกคนนี้ อันนี้ไม่พอกันไหน เนี่ย พาให้พ่ออ่ะ เครื่องตอนนี้ไปเห็นก่อน หวานเจี๊ยบ ก็ได้แพ็คไปแพ็คเลยว่ะ ต้นไหนต้นไหนต้นไกลกัน ได้บริษัทนั้นตักไปอีก
โอ้ย
กำลังห่าง เอฟ ซี นี่
แต่พี่จะนั่งพับเพียบและเบิ่งแม่เขียนเพ้อ มาแล้วบัดนี้
ว้าว ยังขาดแกงเห็ดปวกนี่เนาะ เมนูเด็ดของเรา แกงเห็ดปวกใส่บาตร อันนี้แม่นหยัง
น้ำปลาหลัก
หมูนี่เนาะ
จิ้ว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 
ยังใบหนึ่งก็คือแกงเห็ดปวก
น่าจะแค่เฮ็ดปวก
ตัวกับ
เจียวเจียวหน่อไม้ส้มละน้อยเฮ็ดเมื่อคืนนี้พี่พี่หน่อไม้ส้มพี่พี่ฮู้บ่
อามีบ่ทันได้เวียกเนาะพอได้ให้นั่งเฝ้าพระเขา
ตัวนี้ก็คือหน่อไม้ส้มอัน ละน้อยเฮ็ดมื้อนั้นนะพี่ซี
เออตู้บ่ทันได้เวียกพอได้นั่งเฝ้าพระเขาอามี
เป็นไวขนาดเลยพอดีเอื้อยเพิ่นมาซีมาโอ้ได้ละแล้วก็เลยเฮ็ดเลยเฮ็ดใส่บาตรเลยเฮ็ดใส่อันผ้าขาวเลย
เฮ็ดแล้ว
เจียวหน่อไม้ส้มสองหน่อละน้อยมื้อนั่นแหละ
เออมาเห็ดอีกเด้อ
มาเฮ็ดอีกเด้อเอื้อย
เดี๋ยวเห็นลงกับนาแล้วไม่ได้กิน
เพราะว่าตั้งใจสิเฮ็ดใส่นาเด้
สาม เมื่อหน่อยกับสาม
ตัวอีแม่ซื้อไว้นี่เห็นบ่
สองสาม โอ้แม่ ไปทางโมเกลือเลยเดี๋ยวแกง
มา มามาไปเลยล่ะ
ใครใครเป็นคนตื้มค่ะ
ค่อยนี่แหละ
เอาบดบ่ได้แพ็คเบอร์ตู้พักโป้งซะเลย
ก็ใช่ แพ้แพ้คือขึ้นละกัน
มันไม่พอ จานถ้วย
เอาใส่เนาะ
คือแล้วก็
บอเอาใส่นั่นเลย
บ่เกลือ บ่ใหญ่ๆว่ะ
บ่ใหญ่
เอาใส่อันนี้เลยบ่
อืม
แล้วแล้วแล้วซะเนาะ
แล้ว
ไปจัดการอันเด้อก็เด้อ นี่ก่อนอันนี้มากินเขา
ไป
เขียนได้หามอันนั้นเลย
ตื่นแล้วบ่
เอาไปใต้ไฟแล้ว
เราก็
ถ้าอยู่
สิไปได้หันเจ้า
ปรุงใส่ใส่
พอเอาหนังมาทางดังเขา เขาหนังเจ้า
ใช่ใจ
อยู่เลยเฝ้าพระเขาว่ามัน
ฝันนะเขาอยู่เมื่อยฝัน
แล้วจะได้มันสิใหญ่เพราะได้นาง
ฝันว่าไปนอนน้ำอีสันแล้วลืมตื่นอ้ายเมื่อเฮือน
ใครจะบ่ฝัน
จะนอนเด็กเด็กขึ้นนี่
เมื่อนี้เฮือนกูสิไปเว้ากับอาจารย์ชินุกนั่นแหละว่ากูไปลักลี่นอนทางไหน
ไว้อะไรลูกเอาไว้มันแพ็คก่อน เอาไว้มันแพ็คก่อน
โลตา
เต็มแล้วนี่เนาะ
อืมเต็มไปเช่นบ้านนะ
อีกต้นเนาะลุกมาแล้วหิวเขาหิวน้ำ
กินกันใส่นะ
เออใส่แล้วเกิดมันมุกกระบุเบิด เปลี่ยนเป็นใส่
ก็สิเมื่อยมันอย่างย่างมาทางเลยอันโอ้ยหนึ่งโมงสองโมงย่างมาทางก็ ย่างมากับดาราผู้ไทยผู้ไทย
เธอบอกไปนอนพื้น
แม่ไผ่
ย่างมากับทับทิมกับบุ
โอ้ความหมาย
ไหนมันเป็นเบิ่งคลิปเขาก่อนนอน
ดาราไทยนะเป็นไผ่
ทับทิมกับโบเมลดา
โมเมลดา
ย่างมาย่างมาแล้วมาเจอจีนจีนเมาเหล่าอันออกจากห้าง
ใช่เขาซื้อเลย
เจอกับเจอจีนมาเหรอ
เออเซซัดเซซ้ายมาลั่น อ้ากูเห็นได้ไหนเดนเนาะกูเห็นได้ไหนเดนเนาะสัตว์แต่เมื่อ
ไป เก็บขึ้นรถจ้า อันนี้คืออันกระตานะ อ๋อ
น้ำหยาด
น้ำเขา หกพาชิพออยู่อะพออยู่เนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อุกาสวันตามิพันเตเกติยังสัพพังสัพพทานทานเนสุปฏิทิตังสาม ทังตุมยังโพเจงโกตโรปังสัทวังสถาวนาสาวนาทานเจม ทาเปเตตตังกเตสยาเนอันสาเนสันเน จันติสัพพะทา อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังกัมมะเมพันเตกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตังพังสามินากตังปุญญังไมหัง สัมพังสาอันโต สันโต สันโตอนุโมทา มิ สาธุสาธุอุกาสา มะ
ไปไถนามาเลยไป ของเจ้าอยู่หั่นเด้ ก็จับอันเดียว
ตัดเดี๋ยวจะเอา เอาถ้วยเอาถ้วยเขา
ฝากถ้วยไปเมี่ยงเอา
จะไปไว้
ตายกันหัน กล้างามปันยังเนาะเดี๋ยวตวนทวนเลยจ้า
น้อง
เออ
น้อง
ข่อยเห็นตรงมาใส่ข้างหน้าข่อยคนเดียวที่จริงแล้วที่ยิงหรือไม่ยิงยิงก็ไม่ยิงผมก็เลยยับมือออก
ตัวอย่าง
มา
มิ่นเห็บ มัดดำ
มันน้อย
ดำดำ
หมาแมว
ตัวดำดำนะ บ่มิ่นกับมิ่นเนี่ยมัดกับมัด มัดกับตัวดำดำมิ่นกับตัวแดงแดง
เต้นไปก่อนอันนี้มัด
มัดหรือเห็บ
มัดติดได้มัด
แม่นเห็บเนาะ
เห็บ
เออเห็บเห็บน้อย
ขั้นมัดหันเต้นตัวดำดำนะ
ไว้ว่า
เนี่ย
เขาคิดว่าซิลินซื้อ
เป็นไง
ซับอันย่อยอันนี้มาเข้าปาก
กินเรียบร้อย ไป
โอ้จะนั่งเลยได้
เอาเพราะว่ายืนบ่ได้
นี่ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้กลับดอกค่ะครูบาเพิ่นฉันข้าวแล้วเราก็สิได้ไปอั่น
แล้วก็เมี้ยนพาข้าว
แม่นเมี้ยนพาข้าวแล้วก็
เมี้ยนพาข้าวล้างถ้วย
ล้างถ้วย เอฟซี
แม่น
เพราะว่าศรัทธาไผผู้นั้นเราก็เฮ็ดเนาะ
เออ เราก็เฮ็ดก็ได้
ป้าอิ่มบุญอิ่มใจขนาดเลยมื้อนี้ เอฟ ซี มาเอาบุญนำกันเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี เพื่อทุกคนเลย
มาเด้อกินข้าววัด เอฟซี
<laughs> เอื้อยพามาเด้อกินข้าววัดแล้วเนาะ
เลี้ยงข้าวอยู่วัดนะเด้อ
หากะหยาดน้ำแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวซ้ำซานั้นเราก็พา เอฟ ซี เลาะย่างเบิ่งภาพบรรยากาศอ้อมวัดเนาะ
อืม ร่มรื่นดีอยู่ใดต้นไม้หลาย
นี่ทางอันนี้ก็เป็นนาน้าสาวพา เอฟซี ไปเบิ่งก่อน
แม่น น้าสาวแม่น้าตีนวัดเด้
เพราะว่ายังมีไผในฮู้ได้นี่ว่ามีนาน้าสาวเราอยู่ข้างนี่แบบเพิ่นเอิ้นว่านาตีนวัดเลยเนาะ
น้าตีนวัดน้าตีนบ้าน
<laughs> งามได้นะตีนบ้านน่ะ
แม่นแหละป้าน้ำเริ่มแต่เนี่ยนะ ดำก็ได้เราได้มีคันก้ายาวพอ เพิ่นหาเก่าประมาณทิศแล้วนี่บ่
เมื่อวาน โอ้ทิศทิศแล้วนี่แม่นละทิศแล้วนี่ลื่นกันทิศหนึ่ง
เอาคือว่ามีทางย่างลงไปทางนั้นวะ
นี่เด้ สาวน้อยก็ไปแล้ว
อีแม่ก็ไป
ไปวะ
แม่เจ้าก็
น้อยไปทางไหนพา เอฟ ซี ไปรอนาสมซาถ่าเลยปะ
เอ้า
บ่ไปวะเจ้า
ไปแต่บ่อยากจับกล้องเลย
เอาสิเป็นหยังจำให้นี่ก็บ่ได้วะ
โอ้ข้ามแล้วนี่โอ้ โดด
แม่ในวันนุ่งขิงมา
อ่ะก้าวานทิศแล้วนี่ว่ะ
ก็ไปเบิ่งก้าววาน
อู้เขียวแล้วดิ
นาสาววานทิศแล้วนี่
เขาหาวานแต่วานนี่เขาวานทิศแล้วมีหอยบ่
เอาอันนี้เจ้าต้องเฮ็ดวันนี้เพิ่นเฮ็ดหรือจังได
เอาคันนานั่นเด้คันนาคอนกรีตเด้มันจึงบ่ได้มีอ่ะนะ
โอ้แม่เห็นอยู่ในคลิปอยู่ได้ว่าเป็นอันข้างหน้านั่นนะ
เออ จึงบ่ได้กินดินผู้นั้นกินดินผู้นี้เด้ปูก็บ่ได้อันนั้นเด้ปูเจาะบ่ได้
ตัวปูตัวหอยอะไรเว้ยมาเก็บเห็ดเลย
ผู้สาวน้อย
สาวน้อย
สาวใหญ่หน่อยนึงอันนี้นะ <laughs> อันนี้สาวใหญ่โดดแล้วนี่
ปลานิล
ใหญ่โดดแล้วเอาอันนี้เพิ่นยอดตินี่นะ
เบิ่งภาพบรรยากาศนาเลยนา
หน้าตีนบ้านอู้หมักพร้าว
แม่น ป้านาตินบ้านนาน้าสาว เอฟ ซี นี่เพิ่นหว่านก้า
เอา
อัน
ฟังนี่แม่นน้าส
ทิศแล้วนี่เฮาหันหากับวานเมื่อวานนี้ลื่นกันทิศนึง
น้อย
อันซื้อหั่นนี่
อันมีหัวค่ะมันช่วงใดกายแล้วเนี่ยเนาะ
ยังจักหน่อยอยู่
กายแล้วเห็นบ่แม่แม่นสอนหวกมาแต่เทื่อน
ข่อยครีมเล็บ
มาเลาะนานะสาวเอฟซี
ข่อยก็เลยบ่ขาว
มาใส่บาตรแต่ว่าก็ยังบ่เว้นที่จะมาเลาะนา <laughs> ละน้อยเคียงคู่กับไร่กับนาแหละเนาะทางนี้งามไว้ดูแสง สวยมากเลย เข้ากับฉันหน่อยคนก็ทานนะ
ถ้าสาวน้อยฮอดแต่อั่นไทยไทยหุ่นเท่านั้นแหละ
เบิ่งเอ้ยกับน้องนาคือกันบ่
บ่คือ เพราะว่าข้อยเอาความขี้ร้ายของพ่อของแม่มาก่อน
หน้าเอ้ย เบอร์
ออกมาก่อนสิ
เหลือแม่นบ่
เออความแหลวความดำอยู่นำข้อยเบิด
บ้าซ้ำกันหั่นแหละ
ข้อยผ่านออกมาก่อนหมู่เลย
เด้แม่
เขาเอิ้นว่ายีนด้อยมันจะอยู่นำอั่นลูกกกหลายก่อน
พุ่นนะพุ่นนะแล้วแต่สิเว้าเด้ห้ามคิดตัวได้มาว่าแต่
เอาอยู่นอกวัดตอนนี้
ป้าบักพร้าวตอนน้อยแก่แล้ววะ <laughs> เอาจังใด <laughs> ถ้าว่าเอาแม่ก็อยากได้อยู่จะสิเอาจังใดก่อน
เจ้านุ่งบักเซอร์บ่แก้สีออกแล้วก็ขึ้นเลย
ป้าที่เรานุ่งสิ้นขึ้นเลยก็เงินได้นี่ละน้อยขึ้นได้นะ
ก็เคยขึ้น
ไปพา เอฟ ซี เลาะว่าบรรยากาศแถววัด
มันถูกไหม
โอ้แต่กี้นี่ละน้อยมาตลอดเลยช่วงเรียนอยู่มัธยมนะ
ช่วงหมักอันม่วงอยู่ในวัดหลายๆอันก็
แบบ
ฟ้าลมละแรงไหลนะ
มาหาโฮงทานนะ
ถ้วยไผนี่
เพราะว่าเพราะว่าช่วงอันช่วงอยู่มัธยม เอฟ ซี เขาจะได้มาช่วยเวียกวัดตลอดเลยล้างถ้วยล้างหม้อแล้วก็เลาะอะไรแบบนั้นเลาะโฮงทานหลายโฮงทานเพราะว่างานบุญงานหยังเด้เพิ่นเฮ็ดงานนั้นงานนี้หั้นนะแห่กฐินบ่บุญพระเวสบ่อิหยังหั้นนะแล้วเพิ่นก็มีโฮงทานมาว้าพากันเฮ็ดเวียกวัดแล้วแล้วก็เลาะโฮงทานม่วนขนาดคิดฮอดบรรยากาศนั้นเด้ตั้งแต่จบโรงเรียนไปก็บ่ได้ค่อยมาปานใดมาแต่ใส่บาตร
ครูบาสิว่าแกงเห็ดคือเค็มแท้ไหน
<laughs> แกงเห็ดเอื้อยเป็นคนเฮ็ด
อยากนอน
มาสิว่าเอ้ยตูงามแล้วมื้อนี้นะ
โอ้ยงามแต่ดน
งามทุกมื้อน่ะ
งามแต่ดนแล้วแต่คนเบิ่ง
แล้วแต่คนเบิ่งโอ้งามผิดปกติเด้มื้อนี้นะเพราะว่าเรานุ่งเครื่องใหม่แต่ว่านุ่งเสื้อนุ่งซิ่นนี่ภาพบรรยากาศ
งามทุกมื้อแล้วแต่สายตาคนเบิ่ง เบิ่งถึงหรือบ่ถึงเพราะว่าเลิกงามเลิกอยู่เลิกความงามมันก่อน
และนี่ก็คือจะเป็นวัดบ้านไผ่ล้อมวัดที่บ้านหลาน้อยอยู่หั่นแหละ
เอาบ่เป็นคนล้างแล้วนะ
อีกชื่อหนึ่งอีกชื่อหนึ่งก็คือเพิ่นเอิ้นว่าวัดแสนซุมไผ่ล้อม เอฟ ซี เอิ้นแบบนี้ว้าวทางหน้าทางหลัง
ถ้วยนี้บ่แม่นถ้วยเอ้า
บูชาต้นเท่าไหร่เหรอ
อืม
แม่
ต้นเหรอบ่ฮู้มีแต่เพิ่นเอามาแล้วกับ
ได้แม่ดิ
ไปเบิ่งนา
ลูกตังเฮียงวะเนี่ย โอ้โห งามเลยเออ
เอาลงมา
อันนี้มาไหม
สามคนได้หลานเลยเนาะ
ไปนี่นั่นแหละ
คุณนี่คือพอ
ลูกเขยบ่ได้มาลูกเขยลูกเขยค่ะแม่เฒ่า
เอารถเอารถ กินไม่หอมได้นะ
นี่แหละ
ใครงามเหมือนกัน
งามพอกัน
เอาเมื่อกี้ เอาตาย
ประตู
โอ้ตายมีกล้อง
ขั้นเคลียร์กันหมดลงให้ลูกไทยซะหน่อย
โทรหาแม่เจ้าละวะ บ่โทร
ทั่วร้านพวกคุณไปเลย
จ้า
ลงไปเบิ่งนา
เพิ่นไปเบิ่งนาเบิ่งก้า
เออนั่งเตียงเบิ่งหน้าที่ว่า
อันนี้
เอากาเลย
ส่งจ้า
แซ่บที่เก๋เห็ดปวง
แม่ตักใส่อันนั้น อันเดียวกันนั่นแหละ
ไม่เหรอ
เพราะว่าอีแม่ตักใส่
เขาว่ามันอยากเค็ม
ลูกในใต้ เห็น เห็นหัวเลย
เอากับ ถ้วยมาใส่กับ
ข้าวยังเกาะ ขอข้าว
กับข้าวนี้
อันนี้ของร้านดูติ๊ก
ได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบแล้ว เราแล้วแม่ได้คำตอบ
เจ้าส่งอย่างไร
เดี๋ยวก่อนถ้ามือข้ามมือเรือบริสุทธิ์ทำได้ทำได้ถ้าจะลงผ่านเรือ มือ
เอาคนเดียว
เราได้ข้ามมือข้ามคืนก่อน เราได้ทำเรือ
ไข่
เอาข้าว
ชีวิตเด้อสาธุขอเจริญพรเพียง
ไม่ได้ประจุของมัน ใส่ถุง
นี่ วันนี้เราจะได้เอาออกไป
สาธุ
จับ
พุทธังเป็นกำแพงแก้วธรรมังเป็นกำแพงทอง สังฆังเป็นกำแพงเงินความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีเป็นกอแก้วกอทิพย์ของครอบของครัว
จับจับ จับนี่
ไปดนๆครอบครัวมีความหุ่นเหืองเจริญ อายุวันโนสุขังพลังประสบความสำเร็จในเปียการงานหน้าที่สาธุ เฮง
ทุ ทุ ทุนี่ไหมทุนี่ไหม ทุนี่ทุทุ
อันนั้น มาแล้วอัน แขนสั้นคอ ซักปาดคอ
สาธุพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ครอบครัวมีความรุ่งเรืองเจริญประสบความสำเร็จในการงานหน้าที่ อายุวันโนสุขังพลังเด้อขอให้มีความเฮงๆปังๆเข้ามา ประสบความสำเร็จในการงานหน้าที่สาธุขอเจริญพร
หลังจากกินข้าวแล้ว เอฟ ซี พากันมาล้างถ้วย นี่มาล้างถ้วย เอาความงามก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาไล่เองเดี๋ยวเขาตั้งกล้องแล้วเขาก็ไล่
ไปสิไลละไล
ได้ชีวิตติดคอนเทนต์ต้องเป็นแบบนี้ <laughs> อย่างกระทาย
อีบูตัวเสือแตก
อันนั้นเลย
คุณมาเฮ
ตั้งมุม ตั้งมุมกล้องป่านอยู่เฮือนเจ้าของอยู่แบบโอ้ธรรมดา
เพราะมันได้พูดไล่กูเลย
เจ้าอันนอนล่ะมาเบิ่งเงิน
ไล่ถ้วยก่อน
สิไลต้องซ่องแนวมาใส่ก่อนเวลาไล่นั่น
เจ้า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 
เอาแนวมาใส่ไว้ก่อน
ไอ้ตัวมาตัวนึงเนี่ย
แม่
รีบไปเนาะ
แต่ว่าอีพ่อกับอีแม่บ่
เด็กกูบ่าว เออไปเถอะ
อันนี้ได้แล้วนอนดีแล้วเราจะเอาไปเดี๋ยว อ้าวค่ะ ลอง
จะลืมนะ
ได้ก็
บ่มีหยัง บ่มีหยังจับให้กันแล้วบัดนั้นคันเซาแล้วค่อยตั้งเอาไว้
โอเค นะมือ
ค่ะ
อยากได้ซีนอยากได้ซีน
มันก็สิมืดๆในกับ
บ่ได้มืด แจ้ง
แจ้งถ้วยวัดแตกก็เป็นอย่างนี้
บาป
บาปบุกการอะไร
บุญล้นล้น
บุญลุกมือ บอบอ
บุญล้น
ว่าแหงกับโอ้บุญกันเลย
เอาบุญล้น
จะมาเบิ่งเสือเมียจะมีบุญมาแหงหลาย
อิ่มบุญเลย
ล้น
ขอเติมได้
โอ้สีดำหมา
เออ
ล้นไม่ได้เป็นแต่เรายังมีแต่เรา
อิ่ม
ถามบ่เห็น ไฟไฟอยู่ได้หรอ
เออไอ้หนีใต้ไฟเห็นเลย
ไอ้นี่ก็ครบนะ
ไทยไทยหมดได้เด้บนนี้เด้
ได้แหละ ได้
โอ้ได้
ลาเอื้อให้นอนรับตาไว้จะเห็น นี่แบบนี้พวกกินก็บอกจินตนาการรับตาได้นอนพันจะเห็นหัว
เอานี่ไป
อันนี้ห้ามมันใส่เห็นห้องนี่เฮ้ย
ย้อนนี่เห็นเจ็บแอวเลย เมื่อกี้ย้อนไปซ้ำแล้วรู้สึกว่าเจ็บแอว
ฮะใส่
ย้อนนี่เห็นไหมล่ะ
ยังเด้อยังเด้อยังพี่เด้อ
โอ้ยขอเห็นเจ้าย้อน
พี่มันย่อพี่ก็มันย่อให้นอนก็ย่อถวยออก
เดี๋ยวข้างสมบูรณ์ว่าย้อนอันนี้นะมันก็จะแจ้ง มันอันนั้นเลยตัว เห็นก็เหลือมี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 พนะ เราน้อยมาแบบนี้แหละบอลแบบ เงินครัวที่แบบกลัวๆสินะ ย่อให้แน่เดี๋ยว โอเค
ตอนนี้พวกเราก็พากันล้างถ้วยเรียบร้อยแล้ว จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย เอฟ ซี อิ่มบุญอิ่มใจขนาดเลย มื้อนี้พากันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดพาข้าวทิพย์ ได้เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนหมดเลย สำหรับคลิปนี้เราจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอฟ ซี ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย